ค่ะกับสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อปู่45เนาะค่ะ หลังจากที่เลขปู่แตก3ตัว2ตัวเลยเนาะค่ะแอดก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิมาตามต่อให้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะบัดนี้แอร์กับสิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็กันนี่
อืม
จะสิ
เอา
เคยกิน
618
เออตรงๆเลยนะเอามาเอามาให้มือ
เอาเรื่องเบอร์มาก่อน
ข้างหน้าบ่ได้เลยติปู่
จึงน้ำแน่
บัว
เออ
ทางนาเขียน 24 ล้านอยู่ใบเดียวมันเป็นเลข8
เออเออ
ครับ
อืม
970เนาะ
เป็นเลข8
เอาตะขามาใส่ก่อน
<laughs>
ซูมมาซูมมา
ครับพ่อแม่น้องครับนี่ก็
เออ
ข
เป็นตัว
องพระองค์นั่น
ที่ปูเพิ่นสนับสนุน
ก็ซื้อยุ่งเทพ
รัฐบาลไทยนะครับเนาะ
องค์นั้นก็ซื้อยุ่งเทพ2ใบอาจารย์ซื้อ4ใบมันเป็น870แหมตัวนี้แหม
ครับ
อืม
อืม
870618แหม
อืม
618ตรงๆเห็นไหม
เออ
ค่ะ
สามตัวโต๊ดดอกแต่ว่าขีดไว้สีแดงนี่คือตรง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะนมัสการค่ะนมัสการค่ะปู่
นมัสการครับนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรอ้าวมีความสุขความเจริญกันทุกคน ดีใจนำเนาะ FC ผู้สมหวังก็ได้ทุกรูปทุกนามมันละ
ค่ะ ค่ะบ่มากอะสบาส่งให้ลงน้ำอยู่ปู่
เออครับ
สบาเพิ่นส่งให้อยู่
เบิ่งเป็นแนวทาง
อืม
ดูเสริมเพิ่มปัญญาเนาะก็เป็นแนวทางธรรมดา
ค่ะ
ธรรมดาของผู้ชื่นชอบ ก็ เลขกำลังวันอาจารย์กับวันศุกร์กับเขาเต็มที่อยู่
ค่ะ
มาทุกตัวนะครับ
ทุกโต
เลขกำลังวัน
10แล้วก็618นี่เด้เขาชุด
อืม ค่ะ
ครับ
โต๊ดเนี่ยชุดโต๊ดก็เน้นให้อันที่ขีดสีแดงนี่คือเต็งโต๊ดเด้อ FC จำเอาไว้เด้อ
อืม ค่ะอันนี้ของเก่าเนาะอาจารย์เนาะหลักฐานเนาะหลักฐาน
อันนี้ของเก่า แล้วก็ของเก่า
อิหยังก่อนแม่ครูห้องหยังก่อนคือแม่ครู แม่ครูห้องหยังก่อน
DNA DNA
DNA เออ DNA ของเก่าค่ะ
นี่อันนี้ก็คือซ่อง500,000เพิ่น
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ขอบคุณหลายๆแนวทางเพิ่นหมู่จักสิจับใส่ตัวใดจับใส่83กระดับ84กระดับ
ค่ะ เลยจับใส่81
<laughs> ก็ <laughs> มีแต่18ตัวเดียวก็เลยให้ FC ไปจับเอาบ่ได้จับไปเพิ่
โอ้
ครับ
นดอกให้ FC ไปจับเอาเพราะว่า
ค่ะค่ะ
สายหลุดสายวิ่งก็เจ้า
ค่ะ
มักสายหลุดสายวิ่งก็ธรรมดา เลขออกที่บางกอกเนาะคนบอกอยู่สกล
ครับ
อืม
<laughs> ทำใจอันนี้ก็สมหวังกันไปเนาะ เพิ่นให้มาเอาการนี่เป็นของเก่ากัน กะบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งของใหม่ งวดใหม่มาแล้ว เป็นแนวทางเท่านั้นเด้ออย่าไปคิดหลาย เป็นแนวทางแค่นั้น คือว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ อ่ะก็เริ่มต้นที่สูตรเดิมก่อนสูตรเดินดีเนาะ
ครับ
สูตรพิชิตความรวยเดินดีสักก่อน เนี่ยสูตรนี้คือ เป็นการ เดินดียังไม่มีพลาดมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์บนล่างอย่าลืมได้ FC นี่บอลอเด้บอลออาจารย์ก็ได้ทุนขึ้นย้อนบอลอนี่ล่ะ
ครับ
บนล่างนะ
<laughs> คันสูตรนี่คันเป็นสูตรล่างอย่างเดียวโอ้อาจารย์ปวดมากเลย
อืม
<laughs> พอดีมันเป็นสูตรบนล่างเนาะ
ครับ
อืม
ต้องเข้าใจคำว่าบนล่างเนาะก็คือ
ครับ
เราจะเน้นบนก็ได้ล่างก็ได้อยู่ที่เราชอบ
ครับ
คำว่า
ครับผม
คือจังอาจารย์นี่เน้น18เห็นบ่
แม่น
ค่ะ
ลอตเตอรี่อย่างเดียว
ครับ
บัดอาจารย์ก็กันบนไว้เนาะก็เป็นที่เห็นกันเอ้าบาดนี้งวดนี้มันเป็นจังซี่บาดนี้
อืม ค่ะ
ครับผม
เนี่ยเดินดีมา2ตัวนี่นับไปเฮ็ดง่ายๆสูตรนี่เอาเลขท้ายนี่
อืม
เลขท้ายเอาลอตเตอรี่มาเอานี่อันนี้นี่อันเรื่องเบอร์
ใบครับใบเออ
เนี่ยเลขท้ายตัวนี้นี่เลขท้ายรางวัลที่1นี่จับมาตั้งเลย
อืม
แล้วก็นับไป1 2 3 4 5 6แล้วก็ตั้งแถวใหม่4 5 6 7 8 9เลข2ตัวนี่สิเป็นตัวพิชิตความด้วยบนล่าง
ครับ
มาแน่นอน1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่า อย่าลืมว่าบนละล่าง
ครับผม
คัน FC มีตัวว่าไปบนไปล่างจังเน้นตัวเองได้เด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์บ่เน้นให้คือว่า
ครับ
บนล่างแต่อาจารย์ก็เกือบบ่รอดงวดเมื่อกี้นี่เกือบบ่รอดนี่
ค่ะ
<laughs> นี่ขนาดจับได้ตรงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวตรงตามแนวทางที่อาจารย์จับไว้ให้เด้คือตัวตรงแบบนี้ล่ะ
ครับ
ตรงคักตรงแน่เว้ยอาจารย์
แต่ว่าสูตรนี้ก็มีกลับ ออกกลับก็มีแต่ว่าเดินดีก็จับคือกันเนี่ยจับตรงสูตรจังซี่จังวันนี้ก็18เนี่ย18แล้วก็17แล้วก็07แล้วก็08เนาะ งวดนี้ก็คือกันนี่ก็29แต่ว่าเลขอาจารย์เก้าอยู่หลัก10งวดนี้ ที่ว่าหลัก10เพราะอีหยังเพราะว่า เลขกำลังวันอาจารย์สิบ่ทิ้งแถว นี่กำลังวันเนาะ
อืม
คือกำลังวันของอาจารย์นี่อาจารย์ก็บอกทุกคนเนาะ FC แคปเอาไว้เด้อ
ครับผม
คิดดีๆ ก็มีสิทธิ์เป็นมหาเศรษฐีได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วถอดตัวเลขเนาะสำหรับผู้ที่มักเท่านั้น
ค่ะ
สองแถวนี่สิเป็นหลักสิบ เนี่ยสองแถวล่างแถวนี้กับแถวนี้สิเป็นหลักสิบเห็นบ่เมื่อกี้10เห็นบ่นี่
ค่ะ
10แล้วก็18เห็นบ่หลักสิบเห็นบ่
อืม ค่ะ
นั่นสังเกตเบิ่งสองแถวนี้สิเป็นหลักสิบ บาดงวดนี้ วันเสาร์ดับอัตโนมัติคือเลขบ่มีในโตคือ036เนาะบ่มีล่ะ036นี่
ค่ะ
ในแนวทางสูตรของอาจารย์เนี่ยบ่เกี่ยวกับไผ
อืม ค่ะ
ครับผม
ทุกคนมักไผมักมันเนาะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับอาจารย์
อืม
บาดที่นี่อาจารย์ตามสูตรนี่คือ29 19เด้
ค่ะ
แล้วก็28 18แต่ ในตัวนี้2หลัก10เนาะแล้วก็ในตัวนี้9หลัก10ก็เลย9229บัดนี้91แล้วก็8228เด้ในหลัก10ของเขาเด้
ค่ะ อืม
ในหลัก10ของเขาแต่ว่าที่เอา82ขึ้นมาตัวนี้ก็คือว่าเขาอยู่ในบรรทัดตัวนี้จริงๆแล้วต้อง28เด้
ครับผม
ก็คือว่าเป็นสูตรบนล่างเด้อพี่น้องเป็นสูตรบนล่างบนล่างนะสูตรนี้เอา บานมาว่ากับสูตรล่างอย่างเดียว สูตรล่างอย่างเดียว เพราะว่าไหนๆก็เอาล่างแล้วเอาล่างไปก่อนสูตรล่างอย่างเดียว
ครับผม
เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจังเป็นสูตรบนเนาะ
ค่ะ
อันนี้สูตรล่างอย่างเดียว ล่างตรงของอาจารย์ <laughs> ล่างตรง <laughs> ล่างตรงอันนี้ สูตรเดินดีคือกันอีกสูตรหนึ่ง นี่ล่างตรงเนาะ อันนี้พิชิตความรวยแคปเอาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
พิชิตความรวยก็พิชิตเงินล้านนี่จะใกล้เคียงกันเด้พิชิตเงินล้านน่ะพิชิตเงินล้านบนเป็นเลขวิ่งบนเงินล้านพิชิตความรวยนี่สิมี2สูตร อันนี้ก็พิชิตความรวยอีกสูตรหนึ่งแต่คนละสูตรกับสูตรนี้มันจะใกล้เคียงกันเอ้า
ครับ
สูตรนี้ก็คือล่างตรงๆ FC ฟังให้ดีเด้ออันนี้ล่างอย่างเดียวตรงๆอันนี้บล
อืมล่างอืมล่าง
กลับด้วย
ครับ
บนกลับด้วย
บลก
ค่ะ
บลกเลยนะปูนะ
บลก
ครับ
อันนี้ก็วลบล
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่า
ค่ะ
ครับ
วิ่งบนลูดล่าง
ค่ะ
อันนี้บลกบนล่างกลับ
ค่ะ
ภาษาหวย
อืม
ต้องศึกษาเด้บลก
อืม
บนล่างกลับ
ค่ะ
อันนี้ก็บลวิ่งลูด มาบลวิ่งลูดบลบนล่างวิ่งลูดบนล่าง <laughs> ต้องเข้าใจเด้
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับบลวลอันนี้คือล่างอย่างเดียวตรง
อืม
นี่คือล่างอย่างเดียวตรงเนาะ ถามว่าตรงในสูตรกำลังวันบ่เป๊ะเด้นี่2หลัก10
ครับ
ค่ะ
2 5 2 5แล้วก็1 5เป็นหยังจังใดจังสี่ตามสูตรพี่น้อง สูตรนี่พิชิตความรวย0บวก5คงที่เนาะ
ครับ
ก็ได้ที่เลข5เลข5ตัวเดียวอันนี้คือ5ตัวเดียวตัวนี้
อืม
แล้วก็6บวก5ก็ได้1 2 3เพิ่นว่าเลข3อยู่ในนี่บ่มีแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อัตโนมัติก็เลยเหลือแต่1กับ2 ก็เป็นที่มาแล้วเฮามาจับใส่หลัก10คือกำลังวัน2อยู่หลัก10แล้ว1ก็ต้องอยู่หลัก10แสดงว่า5นี่อยู่หน่วย
อืม
ไม่ต้องกลับ
อืม
ไม่ต้องกลับ
ต้องสังเกตวิธีเดินเลขพร้อมเด้
ค่ะ
เดินเลขตรงนี้เฮาสิได้มีความมั่นใจเนาะ
อัน
ครับผม
ค่ะอันนี้
คือจังเมื่อกี้เห็นบ่ 10กับ18เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
สิอยู่หลัก 10เนี่ย
ครับ
ระ
สังเกต
ระหว่าง25นี่มั่นใจคือกันกับ18บ่ค่ะปู่
มากกว่า เพราะ
มากกว่าอ๋อ
มากกว่าบ่ปู่
ว่าสูตรเดินดี คือ
ครับ
18นี่เป็นสูตรบนล่างเด้ FC
อื ม ค่ะ
18นี่อาจารย์เป็นสูตรบนล่างแบบมันก้ำกึ่งอ่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
มันซื้อบนแล้วก็ยังต้องล่าง ซื้อล่างก็ยังต้องบน
อืม อ๋อ
ครับ
แต่ว่า 25 นี่คือมันล่าง
มันล่างอย่างเดียว
อย่างโอ้ อาจารย์ก็เลยมั่นใจหลายกว่าเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ล่างอย่างเดียว แม่นแต่ว่าก็ชนที่เลข2อยู่เด้
ค่ะ
ชนที่เลข2อยู่
อืม
ก็นี่เด้ที่ว่าชนที่เลข2นี่เด้นี่เด้ชนที่เลข2นี่
อ่า 92
ครับ
เออ
ค่ะ
เนี่ย
92 82 เนาะเนาะพระอาจารย์นะโอ้
อืม
เนี่ย
อืม
แต่ว่าเก้านี่อาจจะไปบนก็ได้สำหรับ
ค่ะ
ครับผม
สายวลบลเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
วิ่งเก้าบนเก้าล่างก็ได้คันผู้สายผู้เพิ่นมักอะเนาะเอากะแคปเอานี่คือสูตรล่างไปก่อนสูตรพิชิตความรวยเนาะแล้วก็
อ่า ครับ
ค่ะ
ล่างตรง อาจารย์ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะให้ทุกคนได้เบิดหนี้เบิดสินให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงก็พิจารณาเอานะ
ครับ
พิจารณาเอาขอให้ทุกคนสมหวังกันทุกคนอ่ะกะ
อัน
นี่เด้หลักร้อยบวก5คงที่
ครับ
หลักร้อยนี่บวก5คงที่ก็ได้11 11ก็ตั้งที่1แล้วก็นับไป1 2 3ตัวนี้สินับ3ตัวเด้
อ๋อ 11
แต่ว่า 3 3ไม่มีอยู่ในกำลังวันอาจารย์ก็เอาออกอัตโนมัติ
ครับ อืม
<laughs> ก็เลยสิเหลือแต่1กับ
เท่ากับ 11
ครับผม
2เน้นขึ้นมา1กับ2บาดนี้ก็มาชนสูตรนี้เด้กับ2เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของหลัก 10อันเด้
บนหนึ่ง สอง
ค่ะ
ชนสูตรนี้ที่
สามอ๋อ
อืม
2แล้วก็2อยู่หลัก10เป๊ะบ่
ค่ะ
นี่ง่ายๆ
ครับผม
เป๊ะคือทางเดินเลขทางเดินเลข
ค่ะ อืม
ครับ
อ่ะ
ครับ
อ๋อครับผม
ก็ขอให้สมหวังกันเนาะ
ครับปู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พิจารณา
ขอบคุณ
ขอบคุณครับปู่ครับขอบคุณครับ
ให้รวยๆให้รวยๆ